ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำสามชั้นคั่วพริกเกลือกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะเอาหมูสามชั้นนะคะ ลงไปต้มก่อน ก็ เอาลงไปต้มใส่เกลือนะคะ สักประมาณ ช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ ก็ ต้มให้เขาสุกนะคะ ให้หนังสุกแล้วเดี๋ยว เราจะเอาขึ้นมาพักให้เย็นนะคะ แล้วเราก็จะหั่นแล้วก็นำไปเจียวนะคะ เจียวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนำไปคั่วพริกเกลือทีหลังนะคะ อ่า เดี๋ยวเรารออีกสัก พักหนึ่งนะคะ หมูสามชั้นต้มของเราก็ จะได้ที่แล้วนะคะ ค่ะ เราก็ต้มหมูสามชั้นของเราจนสุก ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำไปเจียวให้เหลืองกรอบนะคะ ก็กะสักประมาณนี้นะคะ เราจะหั่นแล้วเราก็ไปเจียว ค่ะ เราก็ หั่นหมูสามชั้นที่ต้มไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงไปเจียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวให้เหลืองกรอบเลยนะคะ ใส่หมูลงไปแล้วเราจะเติม น้ำส้มสายชูลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อ อ่าเพิ่มความกรอบของเขา จะติดกระทะหรือเปล่า เดี๋ยวเราปล่อย ให้เขาเหลืองแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพลิกกลับดูอีกทีแล้วกันนะคะ ค่ะในระหว่างที่เจียวก็หมั่น พลิกนะคะหรือกลับมัน ให้มันเหลืองทั่วๆกันนะคะระวังไหม้ด้วยนะคะ ค่ะในระหว่างที่รอกากหมูเหลืองนะคะเราก็จะมาโขลกสามเกลอนะคะก็จะเป็น รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาโขลกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะกากหมูของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะก็อีกสักพักก็จะใช้ได้แล้วค่ะ สามชั้นก็ เหลืองได้ที่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวจะ นำไปคั่วพริกเกลือค่ะ ค่ะเราก็ได้หมูสามชั้นที่ทอดกรอบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำมาคั่วพริกเกลือนะคะ เราก็ ตั้งกระทะนะคะก็เอาน้ำมันที่เราเจียวหมูไว้นะคะ น้ำมันที่เราเจียวหมูไว้นะคะก็ลง ใส่ในกระทะเล็กน้อยนะคะ เราจะเจียวสามเกลอของเรานะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะ โอเค แล้วเราก็จะ เจียวให้หอมนะคะ ค่ะ สามเกลอของเราก็หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ เอาสามชั้นที่เราเจียวไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสนะคะ ค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะเค็มมากไปนะคะ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ ตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยเหมือนกันนะคะ ให้ได้รสหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยรสดีค่ะ ก็ประมาณนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ กะเอากะเอาเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกตามลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คั่วทุกอย่างนะคะให้เข้ากัน อืม พอโดนความร้อนนะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมๆโชยขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริก เป็น ตัว ผงปรุงรสที่เราใส่ลงไปนะคะ ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เร่งไฟให้แรงนิดนึง โอเค พอคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ เราก็ดับไฟค่ะ ดับไฟเสร็จแล้วเราก็เอาต้นหอมผักชีนะคะ ที่เรา หั่นไว้นะคะ ก็โรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไปเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ สามชั้นคั่วพริกเกลือของเราค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ หอมอร่อยด้วยค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานนะคะ ว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหน เรามาตักใส่จานเลยค่ะ หน้าตาน่าทานมากค่ะ กลิ่นหอมหอม เหมาะสำหรับ กับแกล้มนะคะ กับแกล้มเหล้านะคะ ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ เผ็ดๆเค็มๆนะคะ มีรสหวานนิดๆนะ ส่วนใหญ่จะก็จะเป็นเผ็ดเค็มนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามชั้นคั่วพริกเกลือนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีคลิปเด็ดๆมาฝากพี่ๆน้องๆอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ